สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับทางช่องเสกดวงทีวีของเรานะครับใครที่เข้ามาแล้ววันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และก็ฝากแชร์นะครับไปให้เพื่อนๆของทุกท่านได้รู้จักช่องของเราด้วยนะครับ พูดถึงเรื่องราวของปาฏิหาริย์และเรื่องราวของความลี้ลับหรือพลังงานบางอย่างที่ทางช่องเสกดวงทีวีของเรานะครับโดยคุณป๊อปเนี่ยนะฮะนำเรื่องราวต่างๆนั้นมาเล่าสู่กันฟังให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับก็ยังไงก็ฝากนะครับย้ำอีกครั้งก็แล้วกันฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยแล้วก็ไปตามฟังนะครับคลิปเรื่องราวต่างๆที่นำมาเล่าสู่กันฟังเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนนะครับแล้วก็อยากจะให้ท่านนั้นมีส่วนร่วมกับเราด้วยการส่งเรื่องราวของท่านเข้ามาในคอมเมนต์หรือในอีเมลของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของ แม่นางไม้นะครับองค์หญิงจันเจ้า หลายคนบอกว่าองค์หญิงจันเจ้านั้นอยู่ที่ไหนอยากจะทราบอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับวันนี้ขออนุญาตเล่าสู่กันฟังครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับที่ค่ายบางกุ้งหรือวัดบางกุ้งที่อัมพวาที่ตอนนี้กำลังโด่งดังมากๆครับมีเรื่องราวที่บอกว่ามีคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยทำให้เกิดปรากฏการณ์ไปยืนรอ รอต่อแถวนะครับยาวยันเช้านะครับเพื่อเข้าไปกราบสักการะหลวงพ่อพุทธนินมณีที่อยู่ด้านในนั้นที่อยู่ในโบสถ์ปกโพ แต่ใครจะรู้ไหมครับว่าโบสถ์ปกโพแห่งนี้เป็นโบสถ์มหาอุดนะครับที่ ใครเข้าไปแล้วนะครับโดนของโดนคุณไสยนะครับเข้าไปโบสถ์นี้แล้วของพวกนั้นจะถูกล้างออกไปนะครับแล้วก็เข้าไปกราบสักการะหลวงพ่อพุทธนินมณีเนี่ยนะครับแล้วก็ขอความเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวคุณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าเพิ่งกลับบ้านผมแนะนำเลยว่าให้คุณเดินไปหาแม่นางไม้นะครับใครที่ทำการค้าการขายหรือว่าใครที่ต้องการงานต้องการเงินนะครับเดินไปที่ด้านหลังของโบสถ์โบสถ์ปลกโพแห่งนี้ ที่ค่ายบางกุ้ง ตรงนั้นนะครับจะมี องค์หญิงจันเจ้า อยู่ที่ด้านหลัง เป็นแม่นางไม้แม่ตะเคียนที่ถูกแกะสลักเป็นรูปขององค์หญิงครับ เรื่องราวขององค์หญิงจันเจ้าที่อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวที่ ผมคนหนึ่งแหละครับประสบพบเจอมากับตัวเองนะครับ ประจบประสบพบเจอมากับตัวเองจริงๆผมไปครั้งแรกแล้วก็ไปอ่านเรื่องราวนะครับเรื่องราวขององค์หญิงจันเจ้าแล้วก็ได้ลองใช้คำว่าลองท้าพิสูจน์เลยครับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า เมื่อก่อนเนี่ยผมทำงานนะครับเงินเดือนเต็มที่ก็หมื่นสองหมื่นบาท แต่ครั้งนั้นผมไปหาองค์หญิงจันเจ้าที่เป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกเนี่ยผมไปเลย ไปท้าพิสูจน์เลยก็ว่าได้ หรือชาวบ้านแถวนั้น หรือคนอื่นๆจะเรียกว่าไปลองของ ผมก็ต้องบอกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่อต้องพิสูจน์ครับ ก็เลยขอครับ ขอองค์หญิงจันเจ้า บอกว่าถ้าท่านมีอยู่จริง ทำให้ผมมีเงินเดือนเดือนนี้ สี่หมื่น บาท ในยุคสมัยนั้นผมทำงานฟรีแลนซ์นะครับ ผมทำงานฟรีแลนซ์มาตั้งแต่เรียนจบ และฟรีแลนซ์ของผมก็คือทำงานแค่ไม่กี่วันได้เงินเดือนหมื่นสองหมื่นผมก็โอเคแล้วในยุคสมัยนั้น แต่วันนั้นพอไปกราบองค์หญิงจันเจ้าแล้วบอกว่าขอให้ผมเนี่ยมีเงินเดือนเดือนนี้ สี่หมื่น บาท ในความเป็นจริงนะครับ เป็นไปไม่ได้เลยที่ผมจะมีเงิน สี่หมื่น บาท หรือว่าเป็นเงินคือสรุป สรุปว่าเดือนนั้นจะต้องได้ สี่หมื่น เป็นไปไม่ได้ครับ มากสุดตอนนั้นก็คือ สองหมื่น กว่าบาท ทำงานฟรีแลนซ์เนาะ อ่า ผมก็เลยขอ พอขอไป ผ่านไปได้ครึ่งเดือน คุณเชื่อไหมครับว่า ผมได้เงินขึ้นมาเนี่ย จากที่นับ นับ นับรวมๆงานนะ งานที่นับรวมๆกันเนี่ย สองหมื่น กว่า พอสัปดาห์ที่สาม เงินขึ้นมาเป็น สามหมื่น กว่า ผมจำไม่ผิดนะ ประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ย ผมมียอดเงินรวมตอนนั้นเนี่ย ประมาณ สามหมื่น กับอีกประมาณ สี่ห้าพัน ในใจนะครับ เหลืออีกห้าวันเนี่ย ผมนึกในใจเลยว่า โอ้ เป็นไปไม่ได้ เพราะมันก็ไม่รู้จะเอางานจากที่ไหนมาแล้วอ่ะ ที่มันจะทำให้ได้เงิน สี่หมื่น บาทแต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ปาฏิหาริย์มีอยู่จริง อยู่ดีๆครับผมก็ได้รับงานพิธีกรในงานออแกไนซ์ และงานนั้นจ้างผม หนึ่งหมื่น บาท ก็คือมีรู้สึกจะจัดงานอยู่ สี่หรือห้าวันเนี่ยแหละ สี่หรือห้าวันเนี่ยแหละ ได้ ได้ หนึ่งหมื่น ก็แปลว่าเดือนนั้นน่ะ ผมได้ สี่หมื่น กว่าบาทโอ้โห รีบเลยสิครับ พอครบกำหนดสิ้นเดือนได้เกินจริงๆ พอได้เกินปุ๊บผมก็รีบฮะ ตอนนั้นผมบนว่า ถ้าผมได้เงินเกิน สี่หมื่น ผมจะซื้อโต๊ะเครื่องแป้งอะครับ ชุดโต๊ะเครื่องแป้งที่มีโต๊ะมีเก้าอี้อะไปถวาย พอถึงสิ้นเดือนเงินเดือนออกปุ๊บครบปั๊บผมควักเงินไปซื้อเลยโต๊ะเครื่องแป้งแล้วสิ่งกับพันกว่าบาทผมก็ซื้อไปเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ที่มีกระจกมีที่นั่ง แล้วก็ขนขึ้นรถครับ แต่การที่จะขนขึ้นรถเก๋งนะครับ โต๊ะเครื่องแป้งมันต้องถอดใช่ไหมฮะ แล้วก็ไปประกอบที่ ที่หน้า หน้าศาลองค์หญิง คุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าวันที่ผมจะเอาของแก้บน เป็นวันเสาร์นะฮะ ผมก็เอาขนของขึ้นรถ ขนขึ้นรถไป ไปถึงวัดปุ๊บ หยิบขึ้นมาประกอบครับ หยิบขึ้นมาประกอบ ใครจะไปเชื่อครับว่า ผมขาดเหล็กไปท่อนหนึ่งฮะ มันเลยประกอบเก้าอี้ไม่ได้ เก้าอี้ที่นั่งแต่งหน้าครับ ประกอบไม่ได้ ผมก็เลยบอกองค์หญิงว่า องค์หญิงครับ ไว้เดี๋ยวคราวหน้าผมมาแล้วเดี๋ยวผมเอาติดมาให้นะ เนาะ ไม่เป็นไรเนาะ เราก็พูดอารมณ์เหมือนประมาณว่า พูดทีเล่นทีจริง กับสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่เขามีพลังงาน คืนนั้นครับ กลับมาบ้าน เข้านอนอย่างปกติ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า เวลาประมาณตี ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตีสามหรือตีสี่เนี่ยแหละ ผมตื่นขึ้นมาครับ ผมตื่นขึ้นมานะ ไม่ได้ใช้คำว่าฝันนะ ฟังดีๆนะฮะ ผมตื่นขึ้นมา เตียงนอนของผม และประตูห้องของผมเนี่ย มันห่างกันแค่ประมาณไม่เกิน สองเมตรนิดๆ ผมตื่นขึ้นมาแล้วผมก็ลืมตาครับ ห้องไม่ได้ปิดไฟนะครับ ไม่ได้ปิดไฟนอน ผมหันไปที่ประตูครับ โอ้โห สวยงามอร่ามยืนยิ้มแป้นเลยครับ ใส่สบายสีโอรส นี่จำติดตาครับ จำติดตามาจนถึงทุกวันนี้ องค์หญิงยืนยิ้มและใส่สบายสีโอรส ซึ่งเป็นชุดที่ตอนเช้าเนี่ย ซึ่งเป็นชุดเดียวกับที่ตอนเช้าที่ผมเอาของแก้บนไปถวาย เป็นชุดเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม พอผมเห็นอย่างนั้น ผมบอกเลยครับ ได้ครับ เดี๋ยวเอาไปให้ หลังจากนั้นหลับตาปีครับ ตื่นมาอีกทีหกโมงเช้า คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ผมต้องรีบเอาเหล็กท่อนนั้นน่ะ ขับรถไปเลยฮะ เช้าวันอาทิตย์ถัดมา วันอาทิตย์เลยนะ คือไปวันเสาร์ แล้วของขาด ของขาด วันอาทิตย์ปุ๊บ ผมขับรถไปเลย เอาไปประกอบให้ตั้งแต่เช้าเลยครับ แล้วก็บอกองค์หญิงว่า ครบแล้วนะครับ และหลังจากนั้นก็ขอองค์หญิงท่านทุกเดือน เอาแบบว่าความเป็นจริงที่มันแบบเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วบอกว่าถ้ามันได้อะ ถ้าได้ถึงยอดที่ ที่ ที่เราขอไว้ เราจะไปกราบองค์หญิงทุกเดือน คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า หลังจากนั้นน่ะ ผมไปหาองค์หญิงทุกเดือนเลย ทุกเดือนจริงๆ แต่คุณต้องทำงานนะฮะ แล้วโอกาสมันจะเข้ามา เก่งต้องบวกเฮงครับ เรื่องราวนี้ เป็นเรื่องความจริงที่เกิดขึ้นกับตัวผมเอง นะครับ ถ้าใครมีโอกาสไปที่ค่ายบางกุ้งที่วัดบางกุ้งแล้ว ไปกราบหลวงพ่อพุทธนินมณีที่โบสถ์ปรกโพเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะครับ ไปสักการะองค์หญิงจันเจ้าที่อยู่ด้านหลังโบสถ์ด้วย แล้วไปขอครับ ไปขอท่านได้ ท่านเมตตาจริงๆนะครับ วันนี้เรื่องราวของปาฏิหาริย์ก็จบลงแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องเสกดวงทีวี ทาง YouTube เนี่ยแหละครับ แล้วก็ทาง Facebook Fanpage ฝากไปกดติดตามกันนะครับ ป๊อปเสกดวงนะครับ ใครมีเรื่องราวดีๆ เรื่องราวเด็ดๆ เรื่องราวปาฏิหาริย์อะไร ที่อยากจะเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะครับ สามารถพิมพ์นะครับ เข้ามาได้ ส่งเข้ามาได้ที่อีเมลนะครับ ต่อเติมฝัน เจ็ดแปดเก้า แอท จีเมล ดอท คอม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ นะ ฝากเป็นหนึ่งกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมป๊อปเสกดวง แล้วก็ทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า และเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์อะไรนั้น พลาดไม่ได้ครับ สวัสดีครับ